อ่ะครับสวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลวันนี้มากาด89อันหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้องจ๋านี่ มาพอที่ทางแล้วพอจะไปบ่รอดครับพี่น้องจ๋า <laughs> ฮ้องเพลงพี่สาวผมเลยแนะนำว่าเสือน้อยมาขายเสื้อผ้าดีกว่า มันโอเคกว่า เดี๋ยวผมเอาเสื้อผ้าเก่ามาขายท่านใดที่สนใจบอกผมเนอะเดี๋ยวจะเล่ขายแล้วครับพี่น้องจ๋าเปิ้ลแนะนำมาก็ต้องเอาตามท่าน วันนี้เสี่ยงดวงเข้ามานี่บิ๊กบ้านมาได้นะครับ น้ำมันบ่มีแล้วเนอะ <laughs> นี่มาช่วยพี่น้องซื้ออันนี้นี่พี่น้องจ๋ามาปะนี่ครับพี่น้องจ๋าคนดังครับพี่น้องจ๋าอย่างนั้นน้องแตงโมนี่ยังการอ้ายเลยเนาะ <laughs> บอกเลยผมก็แนะนำว่าอ้ายมีเมียสัก2 คน 3 คนจะได้มาช่วยยาการเหรอเพราะว่าไปกาดอะไรอย่างก็กาดฝรั่งมาเปิ้ลบอกเฮ้ยตั้งได้ประมาณสักกี่นาทีวะ
10 นาที
10 นาทีคนที่ไหนจะตั้งร้านได้10 นาทีพอแล้ว <laughs> มันอู้ไปเรื่อยไปเถอะไอ้ก็เลยมาจะเปิดที่กาดอัน89นี่ครับนายมาอันนี้นะไอ้อย่างก็น้องหอย
น้องหอย
ไอ้มีเมียกี่คนก็
สาม
3 คนเนี่ยบอกออกทีวีช่อง 7แล้วนะบอกว่าจะธรรมดาตั้งแต่พอเมียเสียไปคนนึงอย่างเอาลูกมาฝากคนนี้เลี้ยงเลิศ
ใช่ครับ
อยู่ได้จะใดนะไอ้
ได้
ไอ้ฉายาว่าอย่างก็ เมียนักกาดนัดนี่เหรอ <laughs> บ่าวเมียนักกาดนัด รับตัดอะไรเนี่ย
ตัวเฮีย
อ๋อเหรอเลิศนี่เดี๋ยวกำลังตั้งร้านครับพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจให้อาเนอร์สวัสดีครับบ๊ายบายเลิศนี่ครับพี่น้องจ๋านี่กาดนัดอัน89จังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้องจ๋านี่ม่วนแต่ครับพี่น้องจ๋านี่โอ้โหกำลังค้าขายกันม่วนแต่ครับ ผมก็ไม่อยากจะท้อนะครับเดี๋ยวจะสู้กันต่อไปนี่แม่กาคนงามครับพี่น้องจ๋าโอ้ยพอเอวเป็นเอวเดี๋ยว สวัสดีค่ะนี่ <laughs> คนนี้เราเปิ้ลเลิศที่สุดแล้วครับพี่น้องจ๋าในกาดเลยนะ ตามนั้นนี่โอ้โห นี่ขายเสื้อผ้าครับพี่น้องจ๋า พี่สาวผมว่ามาขายเถอะอันที่เสื้อผู้ชายไม่ค่อยมีหรอก เข้าไปทางในครับเดี๋ยวพาแม่แต่พี่สาวเปิ้ลก็แนะนำดีว่าเนี่ยเสือน้อยต้องอีนะเราจะต้องนี้เราจะเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่บ่ได้เนอะเราจะต้องหากินเราจะต้องสู้นะเนี่ย แต่เราจะต้องทำอย่างอื่นเราจะมามัวร้องเพลงอย่างนี้บ่ได้เนอะอย่างผมดีมากเลย ขอโทษขอบคุณครับพี่สาวผม นี่คือผมยืมสตังค์500กันนะแล้วยังมามีสยางบ่มีปัญญาใจเปิ้ลนี่ครับพี่น้องจ๋ากาดเปิ้ลครับพี่น้องจ๋าม่วนครับพี่น้อง ว้าวดู นี่ แต่เรื่องค้าขายเนี่ยผมเคยแล้วครับเมื่อก่อนเคยขายกาแฟกาดนัดนี่แหละโอ้โหมันไม่ใช่ง่ายนะครับพี่น้องจ๋ากว่าจะโอ้โหแบบง่ายแท้ๆแล้วครับผมบอกได้เลย นี่แม่กางามครับพี่น้องโอ้โหนี่ สู้ๆครับพี่น้องจ๋าบรรยากาศชิลๆขนาดอ่ะตามนั้น สู้มาตลอดครับชีวิต แต่ก็ต้องสู้กันต่อไปแล้วครับพี่น้องจ๋าอย่าใดกับมันนะอ่ะ นี่เนอะโอ้โห ของกินของใจนี่ เดี๋ยวปลาทูของกิน นี่